สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่น้องเนี่ยนะคะจะมาเก็บเห็ดอีกรอบนะจ๊ะสิมาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะมื้อนี้เด้อค่ะในป่านะจ๊ะเรามาถึงป่าแล้วนะจ๊ะเห็นบ่ค่ะ ป่าอยู่ทางหลังแม่น้องนีนานี่ค่ะมื้อนี้นะคะ จะมาเก็บเห็ดอีกจะมาเลาะเห็ดอีกนะคะว่าสิมีเห็ดบ่จ้าเลิกงานมันนะจ๊ะเพิ่งเลิกงานเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะก็สิมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้แหละค่ะมาเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะจ๊ะแดดกำลังออกดีๆนะคะ พี่น้องคะเบิ่งตั้งทางหลังแม่น้องนีนานะคะ นี่จ้ะป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะข้างหลังนี่สิเป็นป่าเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้มาจอดรถนะคะ พี่น้องคะตอนนี้แม่น้องนีนามาจอดรถนะคะ ไปค่ะแม่น้องนีนาสิพาไปเก็บเห็ดเด้อจ้ะสิน้อยหรือสิหลายสิมีหรือบ่มีนะคะมื้อนี้นะคะ แต่ที่สำคัญนะอย่าเสียงดังนะจ๊ะเพราะว่าอันคนมานั่งแถวนี้หลายๆนะคะย้านเพิ่นญาดเก็บเห็ดอะค่ะเสียงดังไม่ได้นะจ๊ะครั้งนี้นะจ๊ะต้องเสียงเบาๆนะจ๊ะ มื้อนี้อุปกรณ์มาเพียบค่ะ เตรียมมาพร้อมนะจ๊ะถุงมือนะจ๊ะเตรียมมีดนะจ๊ะเตรียมกระตาหมากคือเก่านั่นล่ะค่ะแล้วก็เตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมรองเท้าบูทมามื้อนี้ว่าครั้งนี้เตรียมพร้อมมากๆเลยนะจ๊ะไปค่ะไปเก็บเห็ดในป่าเห็ดกับแม่น้องนีนานะจ๊ะสิมีเห็ดน้อยหรือเห็ดหลายกะ ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ หอมแท้
มันอยากกิน
โอ้แมน
เออหอมจริงนะ
เองนะ
หอมจริงนะ
ไฮ นี่เด้อยู่นี่แหละว่านี่อยู่นี่แหละ นี่เด้อค่ะทางเข้าป่านะจ๊ะเรากำลังเดินเข้าป่ากันนะจ๊ะ
I smell food. Are you cooking? I smell some soup.
พูดแล้วเอ้ยพูดแล้วเซี่ยวผู้เบาได้เพิ่นนะ
นิดนึงนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นี่มันสิมีบอกด้วยนะแมปเนี้ย
อุ้ยผักใหญ่ดิล่ะ อุ้ยมันใหญ่ด้วยเนี่ย
I think we here.
ไหมนะ
อือฮะ
อันนี้มัน parking มาบ่แม่น อันนี้ we here
อือฮะ
เขาเดินมาทางนี้เอ้ย
บ่แม่น
เขาทางนี้ดิเขาเดินมาทางนี้ดิ
ไปเอาบ่เด้
เบิ่งคนเป็นๆวันนี้อันนั้น ไปสิกินเปียกกล้วยได้ปะทีนะหาหมองกินก่อน
ในตัวถากมันมากินตัว
เออทิมได้อยู่นะมันบ่แม่นพลาสติกนะ
เออมันว่ามันพลาสติกหมูตัวถากมันมากิน แล้วทางไปหาเห็ด
เป็นคอมโพสเป็นปุ๋ยต่อค่ะทุกอย่าง
professional เด้อันเพิ่นมาเท่าที่แล้วเพิ่นย่างตามตากเด้อันเพิ่นมาเท่านี้เพิ่นย่างนำหน้าเด้เพราะว่าเพิ่นหูทางแล้วนะ
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
<laughs>
มาอยู่เบื้องหลังค่ะ
ไปเด้อบรรยากาศงามๆเด้อค่ะเนี่ย เพิ่นยามนะเพิ่นมาเทื่อแรกเพิ่นได้หลายมาเที่ยวนี้มาลุ้นกันเด้อค่ะ นี่แหละใกล้ๆนี่แหละเฮาเสียงขอนเฮามาบ่นี่แม่นบ่ แม่นบ่ หาบ่อนเสียงขอนค่ะจำบ่อนเสียงขอนบ่ได้เด้อค่ะ แม่นอยู่บนสะพานจำได้ว่ามีบนสะพานน่ะ ดูสิขอนนี้มีไหม บ่มี ย่างเลยค่ะ
คนที่มันเอาไปได้เห็ดล่ะคือมันอยู่สูง
แม่นอยู่ แต่พี่มีเคล็ดลับล่ะพี่เอาไม้สั่งทาง
แม่น
คือจังเข้าทีแล้วเอาไม้ทางมัน
กึดกึดกึด
นี่ละบ่นี่ละสะพานเห็นแล้วเห็นแล้วแม่นบ่ แม่นคักๆนี่ละบ่นี่ละ แม่นคนไปลักเสียงหลายก็สิหัวขวนว่าซั่นเด้อแม่นคนไป แม่นบ่ สะพานนี้แม่นบ่ อือฮะ
บอกหวยนะ
มาพ้อละค่ะพี่น้องคะค้อนที่เฮาลักเสียงไว้มื้อนั้นเด้อจ้า เบิ่งที่ราคานี่มันขึ้นเห็นบ่นี่จ้าที่เฮาลักเสียงไว้เด้อจ้า พี่ค่ะมาพ้อเรามาเจอจนได้นะจ้า ผุดแล้ว เมื่อยหลาย นี่เด้อมาเบิ่งเด้อค้อนที่เฮาลักเสียงเนี่ย พี่ ออกว่าซั่น นี่พี่น้องค้อนที่เฮาลักเสียงมื้อนั้นเบิ่งที่ล่ะนี่ ออกว่าซั่นพี่น้องคะ นี่ นี่เห็นบ่ค่ะหลายๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ บ่มีคนมาตัดของเฮาเด้อจ้ะ มันก็ยังสิมีออกหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อดอกน้อยๆใหญ่ๆเนี่ยอันขออนุญาตแม่น้องนี่นาเก็บก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวคนอื่นเพิ่นสิมาพ้อเพิ่นสิย่างผ่านมาแถวนี้เพิ่นสิมาพ้อได้เก็บก่อนเด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมาพ้ออีกแล้วจ้ะ ดอกอ่อนๆนะจ้ะเบิ่งติล่ะ นี่กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อค่ะหลังฝนตกใหม่เด้อค่ะ 2-3 มื้อนี่อุ้ยดอกงามๆทั้งนั้นเลยค่ะอ่อนซ้อนบ่จ้า พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะมันเห็ดอีหยังนี่ค่ะพี่น้องค่ะ จักเห็ดอีหยังเนี่ย เห็ดแบบนี้นะจ๊ะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ พูนนะคะเห็นบ่จ้ะ โอ้ยมันมืดเด้อค่ะเห็นบ่ มันมืดไหมเห็นบ่จ้ะ พูนเต็มเลยจ้ะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องมาพ้ออีกแล้วนะคะ มาพ้ออีกแล้วเห็นบ่ เบิ่งอ่อนซ้อนบ่จ้ะทางล่างก็มีนะจ๊ะข้างล่างก็มีนะจ๊ะ โอ้โหเนาะ อ่อนซ้อนหลาย โอ้ยพี่น้องคะอ่อนซ้อนบ่จ้า โอ้ยอ่อนซ้อนบ่จ้า หลายหลายเด้อค่ะเบิ่งติล่ะขอนทั้งพุ่น มาเด้อมาเด้อมาซอยเก็บเนี่ยค่ะอย่าเบาดังเด้อเดี๋ยวคนเพิ่นสิมาญาด โอ้ยงามบ่ค่ะ เบิ่งติพี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นอีหยังบ่จ้า บุกเข้ามาเก็บเด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตแม่น้องนาเก็บก่อนเด้อจ้า พี่น้องคะเบิ่งติล่ะเฮ็ดจะได้สิเอาได้นี่จ้ะเนี่ย เบิ่งพุ่น พุ่น พุ่น เห็นบ่จ้ะแจ้งบ่นะกล้อง พุ่นพุ่น ทำไงเราถึงจะเอาได้คะเนี่ย พุ่น พี่
อุ้ยทั้งของ
พี่น้องคะเบิ่งทีละ สิกลับบ้านแล้วคือยังมาพ้อแบบนี้เนาะ พี่น้องคะ ป๊าดอ่อนซ้อนเด้อจ้ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเด้อจ้ะพี่น้องคะ เบิ่งทีละอันนี้เท่าก็มีแล้วนะคะ เบิ่งกำลังสิกลับบ้านเด้อพี่น้องคะ มาพ้อแบบนี้อยู่ทำไมคะเก็บสิคะรออะไร ป๊าด ป๊าดกรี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 ด ป๊าดอ่อนซ้อนนะคะ โอ้ยอ่อนซ้อนอีหลีเลยอ่ะเธอเบิ่งทีละอ่อนซ้อนอีหลีเนี่ยเออ เบิ่งทีละพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่ค่ะเบิ่งทีละโอ้ยอ่อนซ้อนนำบ่จ้ะนี่ นี่ เบิ่ง โอ้ยเห็ดขอน หลายคักหลายแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาค่ะมาซอยกันเก็บเด้อจ้า เบิ่งทีละพี่น้องค่ะไปเก็บมารอบที่สองเด้อจ้ะ หลายคือเก่าค่ะพี่น้องแตกตื่นป่าเมื่อจะหลายหลากอย่าสิกรีดให้มันดังๆนะจ๊ะ เบิ่งนี่ค่ะเด้อค่ะแม่น้องนาไปเก็บมาเด้อจ้ะนี่คือรอบที่สองนะจ๊ะ ยังมีอีกหลายค่ะมื้อนี้มีธุระนะจ๊ะบอกเลยบ่ได้ย่างทั่วป่าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะไปเก็บมาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเป็นจังไดคะพี่น้องคะงามงามทั้งนั้นเลยนะคะ อ่อนซ้อนกับแม่น้องนีนาบ่ค่ะอันฝนตกออกอันฝนกำลังตกออกมานะจ๊ะเห็ดกำลังออกหลายมากเลยนะคะเห็ดขอนบ้านเฮาหรือว่าเห็ดนางรมอเมริกานะจ๊ะเบิ่งทีละค่ะพี่น้องคะงามๆสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่น้องนีนาได้ทำการลวกไว้นะคะเพราะว่าอันเห็ดเก็บมาได้หลายค่ะย่านกินบ่ทันนะคะแม่น้องนีนาก็มาลวกไว้สิแช่ ช่องแข็งไว้นะคะช่วงหน้าหนาวสิได้เอาออกมาทำกินนะจ๊ะ